สวัสดีครับ ตอนนี้จะอยู่ในช่วงสร้างความร้าวฉานคืองานของเหมียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คู่สาวหล่อกับ หนุ่มสวยกันนะครับ
อืม
แนะนำตัวเองครับ
เจฟฟี่ครับ
แฟนค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการสัมภาษณ์นะครับ เจฟฟี่เอ่อรู้สึกยังไงที่พบสาวประเภทสองครับ
รู้สึกฟินครับ
ฟินนะครับ
มีความสุข
ฟินฟินในส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทุกส่วนเลยพูดเลย
ฟิน <laughs> ฟินทุกส่วนนะฮะ โอเค รู้เรื่อง ต่อมาครับแฟนครับเอ่อรู้สึกยังไงที่คบกับสาวหล่อครับ
ก็เป็น มิติใหม่ของชีวิตอ่ะ
มิติใหม่ครับ วันนี้เป็นคนแรกหรือเปล่าครับที่คบกัน
คนแรกที่ที่เป็นทอมที่คบค่ะ
โอเคก่อนหน้านี้เป็นอะไรครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นคบผู้ชายมา
โอเค รู้
ส่วนใหญ่
รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ รู้รู้สึกยังไงที่แบบเราเดินด้วยกันแล้วคนเขามองเราครับ สายตาที่เขามองเขามองไงครับ
อันนี้ไม่รู้ว่ามองสงสัยว่าคือปกติเวลาแฟนแบบไปไหนมาไหนจะมีคนมองอยู่แล้วไงแต่ว่าพอมาเดินกับพี่เจฟเนี่ยคนก็จะแบบ
อือฮึ
มองกว่าเดิมเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า พี่เจฟเป็นแบบ ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะ
อ่าฮะ คือแบบ ดูอ่าแกร่งกล้าขึ้นใช่ไหม
ใช่
<laughs> ยุคนั้นมี
ดูมีบารมี
ดูมีบารมีหนักแน่นขึ้นนะครับ จากเดิมที่เดินเดี่ยวๆ
ใช่แหละ
เจฟฟี่ล่ะครับ อยาก
ก็เหมือนกันนะ
มี
ปกติก็แบบ
คนมองอยู่แล้ว
เออ เดินไปไหนก็คือมีคนมองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งพอเดินกับนี่ก็
อ่าอ่า มีการแบบ
เฮ้ยทำไมเดินกับกระเทยอะไรอย่างงี้
เออมองเน้นเน้นหนักๆเลยใช่ไหมครับ
อืมก็เลยแบบว่า เฮ้ยทอมกับกระเทยคบกันเหรออะไรอย่างงี้
โอเค
คือตอนนี้มันเป็นที่แบบต้องเปิดกว้างแล้ว คือทอมกับกระเทยคบกันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ ธรรมดาปกติ แต่อยู่ที่ว่าทอมคนนั้นน่ะ จะเป็น king หรือ queen แค่นั้นเอง
ได้
แต่สำหรับผมเป็น king
ปิดท้ายด้วยครับจบแบบสวยงาม กับการสัมภาษณ์ครั้งนี้
ก็ <clears throat> อย่ามองว่าคือไม่อยากให้โฟกัสที่ว่าเวลาเราคบกันต้องแบบมีแค่ชายกับหญิงคือจริงๆแล้วคนสองคนถ้าแบบได้คุยกันหรือว่าได้เจอกันแล้วมันมีอะไรที่มันแบบ spark กันอ่ะมันก็ มันก็คบกันต่อไปได้
โอเคครับ รู้เรื่องนะ ไม่ต้องสงสัยนะ เออ บ๊ายบายไปแล้ว